ป๊าดตรงนี้สวยมากพี่น้องจ๋าดูสิคะเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยสวยๆนี่จ้ะพ่อพี่น้องดอกนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะนี่ ดอกนี้ล่ะคะโอ้ดอกนี้ก็โอเคอยู่จ้ะอีกจ้ะนี่ดอกหน่อยเพิ่นน่ะดอกใหญ่ โอเคอยู่นะแต่เนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้าเด้อแพทพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ มันซุ่มแน่จักหน่อยเพราะว่ามันแห้งมาหลายมื้อแล้วฝนตกซุ่มแน่จักหน่อยกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะหาเก็บเห็ดป่าคือเก่าจ้ะเก็บทุกอย่างเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงเกาลัดหรือว่าจะเป็น เห็ด คันพ่อเห็ดมันปูหังดีเนาะแล้วก็เห็ดหนังไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปลุยกันเลยจ้าเจอแล้วจ้ะ เจอแล้วค่ะเป็นเห็ด เผึ่งเกาลัดเด้อจ้ะเด้อดอกสวยเลยค่ะต้องเอานะคะดอกสวยขนาดนี้ไม่เอาไม่ได้จ้ะเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะนี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ นิ่มเนี่ยจักน้อยแต่ว่าก็ถือว่างามจ้ะ ดอกขาขาวจั่วเลย นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยสวยๆเลยนะคะ ดอกนี้งามอยู่จ้ะงามงาม นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เรื่องดอกก็สวยสวยเนาะ สวยงาม จ้ะโอ้มาขึ้นอยู่ในขี่กวางเลย <laughs> เอาจ้ะเอา ไม่เป็นไรแค่ขี่กวางเองเนาะ ดอกนี้ล่ะคะโอ้ดอกนี้ก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าคือส่งหลวมๆแท้ จะโอเคได้ขนาดไหน ขาเพิ่นบ่เอาไปดอกมาเห็นบ่มันหลวมแล้วจ้ะ เห็ดเกาลัดจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยดอกนี้สวยอยู่แน่นมาก ให้แน่นๆจังสินะเดี๋ยวคอยไปตัดขากันเด้อ เจออีกสองดอกค่ะ นี่ สองดอกนี้ก็รู้สึกว่าจะสวยนะเนี่ย ปาดยุงไหม ยุง จ้ะ เกาลัดจ้ะ อีกจ้ะนี่ดอกหน่อยเพิ่นน่ะดอกใหญ่ โอเคอยู่นะแต่เนาะ ยังมีเห็ดให้เราได้เล็มอยู่จ้า เกาลัดจ้ะ เกาลัดก็ยังดอกงามคือเก่าเนาะ นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้สวยสวย จ้ะเดี๋ยวไปตัดขากันจ้ะ มาจ้ะ ตัดขาอากาศดีมากเลยไม่มีแดดแต่ก็ไม่หนาว ขอแค่อย่าฝนตกลงมาก็แค่นั้นแหละจ้ะ กลัวอย่างเดียวกลัวฝนตกลงมาเนาะ ฝนอย่าเทลงมาก็แล้วกัน เจ้าช่างอวบเหลือเกิน อันเห็ดเกาลัดเนี่ยมันงามอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เกือบบ่สวยนะเนี่ย ถ้าบ่คาเกือบเหรอ อุ้ยงามอยู่จ้ะ สวยๆอยู่ อุ้ยดอกนี่งามขนาดเลย ถุงมือนี่มัน พ่อแม่พี่น้องว่าถุงมือมันใหญ่ มันไซส์ S เลยเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นถุงมือแบบหลวมๆ ซื้อผิดอีกแล้วจ้ะ แต่ต้องใส่ให้มันเบิดเนาะ มันบ่เห็นรูปข้างในเห็นไหมพี่น้อง มันบ่เห็นข้างใน เห็นแต่รูปเพิ่นข้างนอก เฮาก็นึกว่าเพิ่นสิเป็นแบบแน่นๆ เพิ่นก็เป็นแบบหลวมเนาะ แต่ว่าสีงามๆเนาะ ดูดอกนี้สิคะพี่น้อง อ้าว นั่น ได้แต่อันนี้บ่ได้มีด ต้องย่างกลับไปเอามีด ลืมมีดไว้พ่อแม่พี่น้อง ที่ตัดขาเมื่อกี้นี่แหละ ต้องกลับไปเอาแล้วนะคะ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ สวยๆเลยจ้ะ งามมาก งามมากจ้ะ งามหลาย พุ้นนะ แน่นแฮงพุ้นนะ อุ้ย ไม่น่าเชื่อจะมีเห็ดสวยๆเนาะ สวยมากค่ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดเกาลัดขออนุญาตตัดไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ย ก็สวยอยู่เนาะ สวยจ้ะ ดอกอวบมากค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ เกาลัดดอกอวบๆเลยค่ะ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ งามเนาะ เนื้อแน่นมาก นี่อีกจ้ะ พี่น้องจ๋า สองดอกนะคะ สวยๆ แน่นๆเลยจ้ะ ดอกนี้ล่ะคะ ดอกนี้ก็ใช้ โอ้ ไม่ได้จ้ะ ราขึ้นนะคะ นี่ บ่เอา เอาว่าบ่เอา ได้จังหยิบใส่กะต่า <laughs> โอ้ย สองดอกนี้ โอ้ย ใช้ได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องจ๋า เฒ่าแล้วจ้ะ แต่ว่าเห็ดเกาลัดสองดอกนี่ใส่ได้แน่นอน ดอกกำลังอ่อนๆเลย นี่จ้ะ ตะมุตะมิมากจ้ะแม่จ๋า นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย สวยมากเลย ตะมุตะมิมากจ้ะ ดอกนี้ ท่าทางจะแก่แล้ว แต่ว่าสิลุ้นนำกัน โอ้ย พุ้นนะ แก่แล้วล่ะ ให้ทากแล้วกินซะ แต่เริ่มแก่แล้ว พุ้นนะ อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเอาดอกอ่อนๆนี่ ดอกอ่อนๆนี่จ้ะ นี่เห็นบ่ สวยๆเลยเนาะ อีกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยอยู่ เห็ดเกาลัดหลายเนาะ เกาลัดกำลังดอกอ่อนๆ งามๆ เลย สวยๆ เลยจ้ะ ตอนแก่แล้วเนี่ย เริ่มแก่แล้ว ตัวเนี้ยเบิ่งรังผึ้งเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนี่ย รังผึ้งเริ่มแก่แล้วจ้ะพี่น้อง อุ๊ย ดอกนี้สวยมาก สวยสวยจ้ะ นี่ ละอ่อนละอ่อนเลยจ้าพี่น้องจ้า สวยๆ เลยดอกนี้ นี่ งามคักเนาะ งามมาก นี่ ดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย เขาสีหลวมๆ ขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยนะคะ ขาเราใส่บ่ค่อยได้จ้ะ เนี่ย ส่วนนี้ขึ้นมาใช้ได้อยู่ สวยอยู่ แล้วส่วนนี้ใส่บ่ได้ อ๋อ นี่อิหยังนี่บ่แม่น <laughs> พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่าถิ่มจ้ะ เห็ดเฒ่าทิ้งหมดเลยพุ้นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะ น่าเสียดายอยู่ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกนี้ก็สวยนะคะ โอ้ย แต่ว่าโลมๆ นะ เห็นบ่ ว้าย หนอนเจาะเต็มเลยเนี่ย โอ้ย มันไม่สวยละค่ะ สวยแต่รูปจูบบ่หอมเอาไม่ได้ เดี๋ยวผ่าให้ดูเลยนะคะ น่ะ เน่า เน่ายันโคนเลย มา เดี๋ยวสิพาตัดสองดอกนี่ เราสิงามบ่ โอ้ สวยอยู่จ้ะ สวยสวย โอ้ สวยงามจ้ะ สวยสวย เลิศมากค่ะ ยังสวยอยู่ โอเคจ้ะ หาต่อเนาะ บอกแล้วว่าเราเก็บทุกเห็ดจ้ะพี่น้อง เรามาเก็บเห็ดหนังไก่กันนำ เห็นไหมล่ะ นี่ตัดเสียเลยเนาะ แต่ก็อยากให้เห็นขานำได้พุ้นนะ เนี่ย เห็นไหมคะ ขาเราใหญ่ไหม โอ้นั่น ขาใหญ่มาก แต่ที่เล็กๆ เราก็เหลือไว้ก่อนเนาะ นั่น เบิ่งขาเราพุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง ขาเขาสวยใหญ่มากเนาะ เห็ดเผิ้งหวานมันวายแล้วพี่น้อง มันก็ได้เห็นอยู่ปลายๆ ส่ำนั่นล่ะ ถ้าเห็ดหนังไก่เริ่มออก เห็ดเผิ้งหวานก็จะวายแล้วจ้ะ เห็ดหนังไก่ออก กับเดี๋ยวเห็ดดำก็มา คุณทากขา คุณทากก็อยากกิน <laughs> อย่าอยากกินเถาะ แบ่งกันทากจ้า โอ้ย นั่นพี่น้องเอ้ย ดอกเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อัยยา คุณนะ โอ้ย ดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ เห็ดหนังไก่จ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดหนังไก่นะคะ เอาขี้ดินออกไง แต่ว่าแพทเอาถุง มีถุงมาใส่ต่างหากอยู่จ้ะ ใส่ต่างหาก มันจะได้บ่ปนกันเนาะ อันนี้ดอกโตแล้วจ้ะ นี่ดอกเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ นี่ ถ้าดอกใหญ่เขาก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่ พิกสวมเด้อ ชื่ออยู่นี่ พิกสวมจ้ะ นี่ ชื่อของนี่ ชื่อภาษาอังกฤษจักชื่อหยังบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อ เจอเห็ดมันปูด้วยพี่น้องจ๋า คือบ่เจอดอกหลายๆ มันมีแค่สองดอกหนึ่งได้นี่พี่น้อง เห็ดมันปูเบิ่งติล่ะ คือเกิดหน่อยแท้ ดอกเบิ่มเลยค่ะ นี่ ดอกสวยซะด้วยเนาะ เห็นไหมพี่น้อง สวยงามค่ะ ลงตะกร้าไปก็ดีๆ เห็ดมันปูจังได้จังมีแค่สองดอกเนาะพี่น้อง แปลกมากเลย <laughs> คันเฮาย่างหาต่อมันก็สิมีอยู่นั่นล่ะ แต่ก็ย่างหาอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ย่างไปอีกทางหนึ่ง นี่เห็ดหนังไก่จ้ะ นั่นทากินให้เรากินซะ ส่งเหี่ยวๆ พอ อันนี้รอยคนเก็บไปแล้ว ขาใหญ่ โอ้ย หักซ้ำ หักก็เอา ผัดกะเพราแซ่บๆ แพทผัดกะเพรามากิน ฝ่าวเข้าป่าบ่ได้ผัดให้เบิ่งซ้ำ ขอโทษขออภัยค่ะคุณนะ ขาบักใหญ่หนึ่ง อร่อย เขากรอบมากเด้อพี่น้อง แกงกะแซ่บ ซุปกะแซ่บ ผัดกะเพรากะแซ่บจ้ะ เนี่ย เห็ดอันนี้มันสิบ่เมือกเด้อจ้ะเด้อ มันจะไม่เมือกจ้ะ มันสิบ่ลื่นนะแหม ไม่เหมือนเห็ดเผิ่งมันจะลื่น แต่อันนี้เขาไม่ลื่นนะจ๊ะ เห็ดมันปูกะบ่ลื่นจ้ะ ดูสิ ดอกใหญ่มาก งาม มันเป็นอย่างที่แพทเว้าไว้อีหลีเนาะ แพทว่าเก็บเห็ดรวม <laughs> สิพาเก็บทุกเห็ด ได้เก็บทุกเห็ดอีหลี เห็ดเกาลัด เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดมันปู เห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูก็ได้เก็บนะคะ ถึงจะเก็บน้อย สองดอกก็ถือว่าได้เก็บจ้ะ นี่อีกจ้ะ เห็ดหนังไก่สวยๆ โอ้ย เหยียบอันนี้ เพียดอกเล็กๆ เพียบเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกน้อยเกินไป ขามันอาจจะไม่ยาว เราไม่เอาเนาะ เอาแต่ดอกที่เพิ่นใส่ได้แล้ว เอาไว้ เผื่อคนอื่นเพิ่นมาเก็บ ดอกนี้ โอ้โห ขาใหญ่มาก อันนั้นเน่า เบิ่งติล่ะพี่น้อง เนี่ยมันจะเน่าครึ่งหนึ่งเลย แต่เดี๋ยวเราไปตัดออกเอา ป๊าด ตรงนี้สวยมากพี่น้องจ๋า ดูสิคะ เห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องจ๋า สวยๆ เลยค่ะ นี่ เนี่ยเขาโตเต็มที่แล้วเนี่ย นี่คือสวยมาก นี่เห็นบ่พี่น้อง มันสิมีขนแล้ว ถ้าเพิ่นใหญ่เต็มที่อ่ะ เขาจะมีขนแล้ว ต้องค่อยๆ เก็บ เพิ่นกรอบคักเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหนังไก่เนี่ยเป็นเห็ดที่กรอบมาก โอ้โห หักแล้ว เห็นบ่ ขนาดค่อยสุดๆ อ่ะนี่ เห็นบ่ หักออกจากดอกเพิ่นนี่ คือสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ เธอสวยเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดความสะอาด เห็ดอันนี้เอาไว้หลายวันก็ไม่เป็นไร ไม่เน่า บ่คือเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานนี่ ต้องเฮ็ดความสะอาดเลยเนาะ บ่เฮ็ดเอาไว้ค้างคืนไปแล้ว อ้าว คือเห็ดดำแท้นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ ไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อ มันเหมือนซื่อๆ แต่บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า ข้อมูลผิดพลาดนะจ๊ะ ไม่ใช่ทัดคันชาติเลยเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นยังบ่ออก แต่ว่าแพทย์สิพาไปเบิ่ง มันมีอยู่หม่องหนึ่งมันเคยออกไว้ สวยจริงๆ ค่ะพี่น้อง ดูสิขา โอ้ย งามหลาย ลงตะกร้าไป แยกเห็ดนะจ๊ะ ถอดถุงมือถิ่ม ถุงมือขาดพี่น้องเอ้ย มันบ่ถนัดนำแหละ อุตส่าห์มุดเข้ามาเอาเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย คันก็ต้องยอมนะจ๊ะ เพื่อเห็ดสวยๆ เห็นนำบ่นี่ บ่กี่ดอกดอก แต่ว่าก็ต้องเข้ามาเอา แต่มันมีอยู่ดอกหนึ่งที่สวยแฮง เห็นบ่ ดอกใหญ่ๆ นี่ เนี่ย สวยมาก สุดยอดเลย เบิ่งขาติล่ะ ขาสวยมาก โอ้โห โอ้โห ขาใหญ่ ถ้าเขาอยู่ใต้มอดจั่งซี้นะ มันขาใหญ่ไปตะ อันนี้เอาอยู่ เป็นตะเปิดเอาอยู่พี่น้องนะ ดูสิ ขาเขาใหญ่มากเนาะ แล้วขาเพิ่นนี่ขอบอก แซ่บสุดยอด ดังกรุบกรุบเลยจ้ะ เวลาเคี้ยวอะ แซ่บ โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง สวยเหมือนเดิมค่ะ ขาสวยมาก ยุงก็หลายหลาย โอ้ ดูขาสิจ๊ะ ขาอวบมาก ขาเราจะมันอวบงามเนาะพี่น้องเนาะ ขาขาวยาวอวบสวย เก็บม่วนเก็บฟินบ่แพ้เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ถ้าคุณมีใจรักที่จะเก็บเห็ด ไม่จำเป็นต้องเห็ดเผิ้งหวานด้วยจ้ะเด้อ เห็ดอะไรก็ฟินได้ <laughs> เห็ดหยังกะม่วนกะฟินจ้ะ โอ้ย ยุงกัดข่อย ยุง ช่วงนี้ยุงหลาย เพราะว่ามันถ้าฝนลงเม็ดจังซี้ ฝนตกรินซ้ำแสงจังซี้ ยุงหลายหลาย มันออกยาวมาฮอดข้างในป่าพี้ หม่องที่เพิ่นเคยออกเนาะ มันก็ออก เห็นบ่ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ใช่ ใช่ ดอกเริ่มเลยจ้ะ สวยมาก ดูขาเขาสิ ดอกนี่บ่ใหญ่แต่ก็งาม เห็นบ่ ตัวนี้เที่ยวก่อนแพทบ่เห็นเรา จนว่าเราบาน นะ โอ้ย ขาไม่ได้ขาไม่เป็นไร เอาไว้หั่นละ โอ้ย หักจนได้ <laughs> บ่สังเกตก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง ไว้นั่น หักอีกแล้ว ขาเขาสั้นเขาก็เลยหักนะสองดอกจงไว้ก่อน เพิ่นน้อยคักโพด เที่ยวก่อนที่แพทเหลือไว้แล้วก็ใหญ่อยู่ได้ละ นี่ฮอยแพทนี่ละเก็บจ้ะ พูน ขาใหญ่มาก ยาวและใหญ่มาก ดอกหนึ่งจ้ะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่ใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่หมานบ่พี่น้อง ดูสิคะ หมานไหมคะ เห็ดมันปูก็ได้ เห็ดหนังไก่ก็ได้ เห็ดเผิ้งหวานเราก็ได้ แล้วก็เห็ดเกาลัดก็ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาไปป่าใหม่นะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า ดูป่าของเรา ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ